หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะใช่บ้านมุงผมไปมาเมื่อกี้น่ะเขาบ้านมุง กลุ่มล่างเนี่ยนะ
นะ
กลุ่มล่างนี่บ้านมุงชัวร์
ไม่รู้
ครับนั่นบ้านมุง แต่บ้านเรานั่นแหละทางโน้นแหละใช่นั่นเขาลูกช้างเขาอะไรบ้านเราอ่ะชัวร์ นั่นแหละกลุ่มนั่นแหละเขาบ้านเรา บ้านมุงมันเข้าไปบ้านเราไม่ไกลนี่ นั่นแหละบ้านเราไม่รู้เขาลูกช้างมันจะอยู่ลูกไหนไม่รู้ ลูกช้างมันเตี้ยกว่าเขานั้น ขึ้นบนนะครับสนุกดี
เป็นไงโพทะเล วัดปากคาน
โอ้ป่วนยังไม่เสร็จเลย ใครไม่อยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยววัดท้ายน้ำกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้พวกใครพวกใคร
เออครับไม่รู้แจ้งกันไปทั่วหมดแล้วตอนเนี้ย ใครเป็นใครไม่รู้ ตั้งแต่สวลงมาใครเป็นใครไม่รู้หนุนกัน ก็ ครับมาชนครับ